บังเกอร์มากินนมมันเร็ว กินนมอุ่นๆเร็วมามามา บังเกอร์ นั่นเลย บังเกอร์ชอบกินนม มาแล้ว ใครชอบนม
โอ้ชอบนมนี่หว่า
นมแม่แม่ส่งมาให้ตั้งแต่ตอนยังเด็ก ยังเหลืออยู่
เอาวางลงได้ไหมฮะ
นมตั้งแต่เด็กอะ
เด็กติดนม แก
หวงหวงไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มากินข้าวก็ลูกมากินกัน อยากกิน อิ่มแล้วกินข้าวเสริมนมเอา
มากินกิน
บังเกอร์ชอบกินนมตั้งแต่เด็ก
โหสะบัดซ้ายสะบัดขวา
คุยกันอยู่ว่าจะไปทางไหน เป็นนมที่แม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้ตั้งแต่เด็กอิ่มแล้วอ่ะพี่ปืนมา
อ่ะพี่ปืนมา
ปืนมาลูกมา มาเร็วอ้วน
เร็ว
อ้วน
เร็วเร็วอ้วน ปืนเด็กไปแล้วเออกินกิน
บังเกอร์ไปแล้วปืนใหญ่กินอีก
อ่า
หลงลิงก็ชอบนมนะ
เอาเหรอ
ใช่
หลงลิงก็กินเหมือนกันนะครับ
อันนี้ได้อิ่มข้าวท้องจะแตกแล้วเนี่ย
แต่แต่ตอนเด็กไม่ค่อยกินอ่ะ กินนมไม่เป็น
อิ่มก็พอแล้วลูกไม่ไปกินเดี๋ยวอ้วก โอเคพอละ มา กินหลายแท้ละปืน ติดปืนละ
เอ้า ทำไมคุณแม่ลงไปวันนี้อ่ะ โอ้ยสบายเกินเนาะคุณแม่เอ้ย